Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโซลิน XD นะ วันนี้ผมก็มาเล่นเซิร์ฟ AfterlifeZ นะครับผมนะ พอดีว่าเด็กดีแคนผมว่าเซิร์ฟนี้นัวเนียมากเลยนะผมเลยลงมานะครับเฮ้ยไม่ไหว โอ้ยเฮียคนเต็มเลย มาดิ มาดิเอาโดนกูซัดเต็มโดนกูซัดเต็มโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดมาดิเอาดิเอาดิเจ็บหนักเจ็บหนัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตกเซตฟรีเซตฟรีกูเอา มาดิ มึงใครเนี่ย โดนกูซัดเต็มโดนกูซัดเต็มแตก เฮ้ย50 50แท้50แท้50แท้มาดิโดนเซตฟรียิงปะล่ะโดนเซตฟรียิงปะล่ะมาดิมาดิมาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด เฮ้ยมึงใจเย็นไอ้เกอร์กูทำคลิปอยู่ไอ้เกอร์ใจเย็นน้องชาย เอาดิเอาโดดไม่ลงเอาโรยตัวเอาใส่โดนกูซัดเต็มมึงอะไอ้เซตฟรีมึงเอากับกูปะล่ะไอ้เซตฟรีเซตฟรีแตกเซตฟรีแตกอุ้ยเหี้ย50แท้โคตรเจ็บ50แท้โคตรเจ็บกูเนี่ยแหละเจ็บไอ้เหี้ย50แท้ยิงโคตรเจ็บมาดิมาดิ อ้าวไปไหนหมดแล้ววะ ความยาแบบ เดี๋ยววันนี้ผมจะไล่ยิงแต่เซตฟรีนะเซต50แท้ผมยิงไม่แตกหรอกแม่งไอ้เหี้ยปืนฟาร์มยังเอ้ยไม่ใช่ปืนฟรียังกากผมไม่มีเซตด้วยแหละผมไม่เคยเติมในเซตนี้มาดิมาดิมาดิโดนกูซัดเต็มโดนกูซัดเต็มโดนกูซัดทุกเม็ดโดนกูซัดทุกเม็ดเอาย่อหาพ่อเหรอ ไม่แตกวะเฮ้ยถึงโพดอะแตก อู้ข้างล่างโนเนียข้างล่างโนเนียมาดิเหมือนกูกลัว50แท้เหมือนกูกลัว ไอ้เหี้ยแคนกูแคนไอ้นี่นี่หว่ากูไม่ยุ่งดีกว่าไอ้เหี้ย เกอร์เอ็กหนึ่งอ้าวไอ้เกอร์นี่หว่ากูยิงไอ้เกอร์อ้าวไอ้เกอร์กูขอโทษน้องชายอ้าว my god เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ อันนี้แคนอะไรวะเนี่ย พวกอะไรวะ เฮ้ยไอ้กูแตก นะโนเนียมากเลย เอาไอ้เหี้ยเซิร์ฟปิด เอา โอ้อดเล่น ก็ มีแค่นี้แหละคลิปผม แม่งเอ้ยอุตส่าห์จะอัดนานกว่านี้สักหน่อย
From the best, man, she loving every lesson with hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions, I answer with my.